กันเนาะจ้าเนาะว่าทรงผมกับสีผมของแอลมันจะออกมาเป็นยังไง ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้าเดี๋ยวมื้อนี้นะคะอืมแอลจะพามาย้อมผมด้วยตัวเองแล้วก็ตัดผมด้วยตัวเองเนาะจ้าเนาะแบบไม่ต้องงอร้านเสริมสวยจ้าเพื่อนๆเพราะว่าโอ้ยช่วงนี้แอลบ่ค่อยจะมีเวลาไปร้านเสริมสวยนะคะถ้าจะเฮ็ดเวลานัดก็อีกโดนจ้าเพื่อนๆเพราะว่าช่วงเอ่อไวรัสโควิดมานะคะเอ่อทางรัฐบาลก็สั่งให้ร้านตัดผมปิดนะคะช่วงนี้ร้านตัดผมก็เริ่มจะทยอยเปิดแล้วแต่ว่าเวลานัดนะคะโอ้ย ยาวปานหางปานหาง <laughs> วาวเลยนะคะเวลานัดเนาะปัตตานีแอลก็เลยว่าโอ้บ่ต้องไปนัดมันดอกเฮาเฮ็ดได้เฮาตัดเองได้เฮาย้อมผมได้ อ่า เฮ็ดเองก็ได้บ่ง้อบ่ง้อช่างตัดผมเนาะจ้าเนาะ <laughs> แล้วก็ถือถือพร้อมแล้วก็ประหยัดเวลาเฮาพร้อมเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะคะว่าแอลจะย้อมสีผมจะติดจะสวยจะงามบ่หรือว่าแอลจะตัดผมเองมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะจ้าเนาะโดยที่แอลไปซื้อยาสระเอ่อยาย้อมผมมานะคะยาย้อมผมกล่องนี้ก็ราวๆห้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ คิดเป็นเงินให้กับราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะจ้าเนาะนะคะแอลเอาสีบรอนซ์บรอนซ์ทองเนาะจ้าเนาะนะคะ ถ้า ย้อมติดมันจะออกมาเป็นสีน้ำตาล <laughs> นะคะเดี๋ยวแอลจะมาย้อมเนาะเพื่อนๆมาย้อมเบิ้งนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะจ้าเนาะกล้องนี้ก็คิดเป็นเงินไทยกันแล้วราวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ นะคะแอลไปซื้อมาเนาะมาเบิ้งนำกันในนี่มันมีอีหยังจ้าในนี่ทาด้าหนึ่งมันจะเป็นคู่มือการใช้งานของยาย้อมผมเนาะจ้าเนาะว่าอ่า เฮาจะเฮ็ดจังไหนแบบใดเนาะย้อมแบบใดนะคะผสมสีแบบใดนะคะแล้วก็จักนาทีเนาะอันนี้ก็คือ คู่มือการใช้นะคะสอง ตัวนี้ก็คือ น้ำยาน้ำยาย้อมผมนะคะน้ำยาเนาะ ส่วน ส่วนตัวนี้ก็คือสีนะคะสีที่แอลจะต้องผสมกับน้ำยาลงไปนะคะสีย้อมผมกับน้ำยาย้อมผมนะคะเดี๋ยวจะใส่ร่วมกันนะคะ ส่วนนี้ก็ ส่วนนี้ก็อ่า อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นพวกครีมนวดตัวนี้ครีมนวดนะคะเพื่อนๆครีมนวดเนาะส่วนตัวนี้ก็จะอ่าก็คือ แชมพู อ่าหลอดนี้จะเป็นแชมพูนะคะรักษาสีผมนะคะตอนที่เอาย้อมเสร็จแล้วเราจะต้องสระด้วยแชมพูตัวนี้นะคะ แล้วก็ถุงมือนะคะถุงมือเนาะกระเจ้าจะเอามาให้ในกล่องนี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเรามาผสมสีกันก่อนเลยจ้าเพื่อน ว่าสีผมของแอลแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วแอลจะตัดผมเนาะตัดเองนะคะแต่จะตัดผมเองเนาะโอ้เพิ่งเลิกมาจากงานเลยเพื่อน อ่ะก็เฉียน นี่งอก โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่า ผมของแอลสีผมของแอลมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะจ้าเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาผสมสีกันเนาะ ก่อนอื่นแอลจะต้องผสมสีกับน้ำยาย้อมผมใส่น้ำกันเนาะจ้าเนาะอันนี้คือน้ำยาย้อมผม อันนี้ก็คือสีย้อมผมเนาะจ้าเนาะ เราก็ต้องเอาตรงนี้มันออกก่อนนะคะนี่มันออกก่อนเนาะแล้วก็ ปะลงไป ต่อไปค่ะ งามเลยจ้า โอเค แอลผสมสีย้อมผมลงไปน้ำกันแล้วเนาะจ้าเนาะ ต่อไปแอลก็จะเขย่าเขย่านะคะเขย่าขวดเนาะ จ้าเดี๋ยวเฮามาย้อมสีผมกันเนาะจ้าเนาะโดยแอลจะเฮ็ดตามที่กระเจ้าเขียนบอกนะคะ Beginnen Sie die Anwendung an den Ansätzen auf trockenen ungewaschen Haar หมายถึงว่าแอลจะต้องเริ่มลงสีนะคะกับผมแห้งของแอลโดยที่บ่ต้องสระก่อนนะคะนะคะ Teilen Sie damit mit Hälfte oder aufgetragene Spitze โอเค gut เดี๋ยวแอลจะลงสีน่ารู้ไหมโดยที่แอลบ่ต้องล้างผมเนาะ อ่ะเริ่มเริ่มข้างหน้าก่อนเพราะว่าข้างหน้ามันนั่นเนาะจ้าเนาะข้างหน้ามัน มันเอ่อ มันงอกหลายนะคะ สีผมมันจ้าบมากเลย พอลงสีผมเสร็จแล้วเนาะแอลจะปล่อยทิ้งไว้แล้วเล่ายี่สิบนาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวแอลจะปล่อยทิ้งไว้ยังสี่ยี่สิบนาทีนะจ๊ะ จะ ปล่อยทิ้งไว้ยี่สิบนาทีจ้าเพื่อนเดี๋ยวมาเบิ่งสีผมกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นสีใดเนาะ จ้าเพื่อนๆจ้า ครบยี่สิบนาทีแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเอาจะมาล้างผมของแอลนะคะแล้วก็จะมาตัดผมกันเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ <laughs> โอเคล้างผมก่อนจ้าเดี๋ยวมาล้างผมกันจ้าเพื่อนๆจ้า เนาะ พอล้างสีผมเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะแอลก็จะใส่น้ำยา สระผมเนาะแชมพูนะคะ ฟลีกับฟาร์มเนาะที่กระเจ้าให้มานะคะ จ้ะหลังจากนั้นนะคะแอลก็จะมา เซ็ตผมให้มันหมาดๆเนาะ แล้วก็มีหวี หวีเว้ยนี่ เพราะว่าแอลต้องตัดให้มันเรื่อยๆเนาะถ้าแอลบ่ตัดมันบ่โป่งให้แอลไง โอเค หลังจากนั้นนะคะแอลหวีเสร็จแล้วเนาะแอลก็จะใส่ยาง ใส่ยางมามัดผมเลยจ้าเพื่อน ผู้ใดจะเฮ็ดแบบใดแอลบ่รู้นะแต่ว่าแอลเฮ็ดแบบนี้บ่อย แล้วก็เขาทรงแอลดีพร้อมประหยัดแอลพร้อมเนาะจ้าเนาะ โอเค เอาเลยบรรเลงเลย โอเคค่ะ หลังจากนั้นแอลก็จะมาตัดเนาะว่าแอลจะเอาความยาวออกเท่าไหร่นะจ๊ะเนาะแต่แอลจะตัดแบบตรงก่อนนะคะ เราจะเอาความยาวแค่นี้เนาะเพื่อนๆนะคะเราตัดตรงก่อนเนาะ โอเค ออกมาแล้ว ต่อไปแอลก็จะสับมันจักหน่อย สับจักหน่อยเนาะ สับก็คือแอลจะ เฮ็ดเป็นแบบนี้เพื่อนๆไล่นะคะไล่มันนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่าทรงผมของแอลมันจะเป็นยังไงเนาะ แอลก็อยากแค่หัวเราะคือกันละ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะว่าทรงผมของแอลแล้วก็สีผมของแอลมันจะออกมาเป็นยังไงจ้า เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเป็นยังไงสีผมของแอลโอเคบ่ สีผมของแอลส้มผมของแอลโอเคบ่คะ นี่เลย สร้างแอลลีเฮ็ดเองจ้า อืม ประหยัดเวลาประหยัดเงินไปหลายบาทนะคะเพื่อนๆแนวใดแอลเฮ็ดได้แนวใดแอลประหยัดได้แอลก็จะเฮ็ดนะแอลบ่ได้ขี้เหนียวนะแต่ว่าแอลจะต้องประหยัดจักหน่อยเนาะเห็นไหมคะ นี่เลย สุดยอด บ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังจ้ะเพื่อนๆรักในสิ่งที่เราทำนะคะทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างจ้า ทุกๆสิ่งที่เราทำนะคะ ขอให้เรามีความสุขสนุกกับสิ่งที่เราทำจ้าเพื่อนๆนะคะ ผู้ใดจะว่าให้เฮาจังใดก็สร้าง ถ้าเฮามีความสุขแล้ว ในการที่เฮาเฮ็ดบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเฮ็ดโลดจ้าเพื่อนๆจ้าคือจังแอลเลยจ้าผู้ใดจะว่าบ่งามก็สร้างแอลว่าแอลงามท่านคุณว่างามท่านคุณว่าโอเคแอลก็พอใจแล้วจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอ้ย โอเคไหม นี่เลย สุดยอด